สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะกล่องตัว Matterport Axis กันนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลย อันนี้จะเป็นการอัดแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เป็นแบบ เราแกะเป็นบ้านๆนะครับ ตัวนี้เป็นยังไงบ้างก็คือจะมีตัวเครื่องเนาะ ก็จะมีเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เราแกะกันดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ข้างในจะมีอะไร มีตัว โฟมกันกระแทกนะครับ มีโฟมกันกระแทก2อัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกล่องของมันนะครับ ตัวของตัว Matterport เขียนว่า Axis นะครับ ก็แพ็กเกจที่เราขายที่เว็บเราเนี่ย ก็คือของตัว DeFi ครับ จะมีตัว Tripod ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Matterport Axis นะครับ แล้วก็ <laughs> โอ้ ที่น่าแปลกก็คือมีกสทช.ด้วยนะครับ มีกสทช.เขียนว่าเครื่องวิทยุคมนาคมนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องขึ้น ไม่รับใบอนุญาตนะครับ คือพูดง่ายๆไปขอใบอนุญาตไปแล้วล่ะ แล้วก็น่าจะมี ได้ผ่านเกณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มีอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ แต่เรามาแกะดูข้างในว่าเป็นยังไงกันบ้าง แกะพลาสติกออกนะครับ โอเค เรามาดูกันข้างในมีอะไร ให้ถุงมาค่อนข้างจะดีเลยนะ เป็นแพ็กเกจแบบว่าเป็นกล่อง hard case นะครับ แล้วก็ตัวพิมพ์ตัวนี้มาเป็นเขียนว่า Matterport นะครับ เรามาดูข้างในกันว่าประมาณไหน โอเค ข้างในก็น่าจะมีตัวคล้ายๆ manual นะครับ เป็น manual นะครับ เป็น quick guide นะครับ แล้วก็มีตัวบอกว่าโหลดแอปที่ไหนยังไงบ้าง แล้วก็มีสายเคเบิล ตัวนี้จะเป็น เคเบิลจะเป็น USB-C นะครับ ทั้งสองฝั่ง USB-C ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย จะเป็นรีโมทครับ อันนี้เป็นรีโมทนะฮะ ได้ยินมาจากรีวิวของที่อื่นก็คือตัวเนี้ยมันจำเป็นแม่เหล็กนะครับ มันดูดได้ นี่ ดูดได้นะครับ เป็นแม่เหล็กดูดได้ ดังนั้นเนี่ยก็คือพอใส่ตัวกล้องไปแล้ว น่าจะดูดได้นะครับ แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์แปลงกับ tripod นะครับ บางคน tripod เนี่ยจะเป็นเบอร์ใหญ่ สำหรับ tripod ที่ไว้สำรวจนะครับ พวก survey tripod โอเค แล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ เป็นก้อนที่เอาไว้ หมุนนะครับ มันจะหมุนอัตโนมัติ สั่งงานโดยรีโมทนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการแกะกล่องคร่าวๆนะครับ ตอนนี้พร้อมจำหน่ายแล้ว แล้วก็เราก็มีเครื่องจำนวนเยอะเลยนะครับ เราDefy 3D นะครับ แล้วก็จำหน่ายเครื่องตัวนี้มา หลายปีละ แล้วก็สอนการใช้งานด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ